สวัสดีครับคุณจร
สวัสดีครับพ่อหมอครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมแฟนๆของ Spoke Dark ที วี แฟนๆของเจาะข่าวตื้นแล้วก็แฟนๆของ Daily Topics ทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ครับ ถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนเรานะครับ ก็สามารถโอนเข้าที่บัญชีนี้ได้นะครับ สนับสนุนเป็นรายวัน
ด้านล่างนี้เลย
หรือว่าจะสนับสนุนเป็นรายเดือนก็ได้นะครับ สำหรับ YouTube นะครับ กดจอยใต้คลิปแล้วก็สมัครรายเดือนนะครับ ตกวันละ ห้า บาทนะครับ หรือทาง Facebook ก็กด Subscribe ใต้คลิปได้ทางฝั่งคุณจอห์นวินยูนะครับ ก็ตกวันละประมาณ
ครับผม
ห้า บาทเหมือนกันนะครับ เพื่อให้เราอยู่รอดต่อไปได้ แล้วก็ผลิตรายการให้คุณผู้ชมดูต่อไป เข้าประเด็นเลยนะครับ เราจะมาพูดกันเรื่องการุณยฆาต เมื่อเลือกเกิดไม่ได้แล้ว เราขอจะเลือกตายได้ไหมนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาคสองแล้วกัน
อืม
ต่อจากที่เรา
คือจริงๆ เรื่องนี้เคยคุยกันมาแล้วเนาะอืม
ในรายการ ใช่ ในรายการถกถามมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าณตอนนั้นมันก็ยังมีบางเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น อย่างเช่น ตอนนั้นที่คุยนั้นก็ยังไม่มีเรื่องที่สวิตเซอร์แลนด์นะ ที่มีแคปซูลการุณยฆาตที่ชื่ออะไรนะ sarco อะไรสักอย่างเนี่ย
อืม อืม
ที่เข้าไปนอนแล้วจะค่อยๆลดออกซิเจนลง แล้วก็เติมไนโตรเจนเข้ามาแทน แล้วก็จะทำให้ผู้ที่อยู่ในแคปซูลค่อยๆหมดสติไป แล้วก็ค่อยๆเสียชีวิตไป
ครับ
แต่ว่านั้นทำ ทำในประเทศที่เขาผ่านกฎหมายแล้วไง ว่าให้การุณยฆาตได้ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณเท่าที่ทราบนะ
อืม
สิบเอ็ด ประเทศ ก็จะมี เอ่อ สวิตเซอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส นิวซีแลนด์ โคลัมเบีย ลักเซมเบิร์ก แคนาดา เนเธอร์แลนด์ สเปน แล้วก็เบลเยียม ใช่ เบลเยียม ซึ่งเราก็ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศเหล่านั้นที่ถูกกฎหมายเนาะ
แต่ว่ามันก็ต้องมีเหมือนแบบเป็นรายละเอียดใช่ไหมครับว่าการที่คุณจะสามารถทำการุณยฆาตได้เนี่ยมันต้องมีรายละเอียดอะไรหรือเปล่าคือคือมันก็คงไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปแล้วก็แบบวันนี้ต้องการจะทำการุณยฆาตมันก็คงทำไม่ได้เลย
แล้วก็ทำได้ คือไม่ใช่เดินเข้าไปแล้วก็ทำได้เลยอ่ะ มันต้องมีการทดสอบ มีการประเมิน มีเงื่อนไขอะไรต่างๆก่อนทางการแพทย์แหละ ไม่งั้นก็ใครก็เดินเข้าไปแล้วก็ทำได้เลยใช่ไหม ซึ่ง
อืม
พอเวลาพูดเรื่องทำการุณยฆาตเนี่ย คนก็มักจะบอกว่าโอ๊ย จะมาสนับสนุนให้คนฆ่าตัวตายมันเป็นบาป อ้าว อย่างเราประเทศไทยเมืองพุทธอีกแล้ว ฆ่าตัวตายมันเป็นบาป ไม่สนับสนุน มันผิดศีลธรรมอันดี แต่ว่าสำหรับคนบางคนที่เขามีความจำเป็นมีเงื่อนไขในชีวิตที่เขาไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะ
อืม
แต่เขากลับต้องทนอยู่บนโลกใบนี้ อย่างเช่นอาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือว่า เอ่อ อย่างบางคนมีอายุมากมากมากแล้วเป็นร้อยปีแล้วอ่ะ ไม่กี่ปี สองสาม ปีที่แล้วที่มีคุณปู่คนนึงอายุร้อยต้นๆน่ะ แล้วก็รักษาซึมเศร้ามาหลายครั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เพื่อนก็ตายไปหมดแล้วอ่ะ
อืม
แล้วสภาพร่างกายก็นั่งรถเข็นอยู่แล้วอ่ะ
อืม
แกไปทำการุณยฆาตที่สวิต แกก็แบบเฮ้ย พอทำแบบทดสอบแล้วทุกอย่างแล้วผ่าน ก็คือแกบอกว่า เออ แก แกจะไปแล้วแหละ เออ แกก็เลยไป คือที่เอาประเด็นนี้มาพูดเนี่ยไม่ใช่อะไร คือว่าช่วงเนี้ยเศรษฐกิจมันแย่มากนะ ข่าวโควิดเนี่ย
อืม
แล้วมันก็ผมก็เห็นข่าวคนฆ่าตัวตายเยอะนะ
นี่คือล่าสุดก็เพิ่งมีคนดังในวงการบันเทิงที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยเหมือนกันซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากแล้วก็รายละเอียดต่างๆคือถึงแม้ว่าอาจจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละกรณีเนี่ยแต่แต่ละเรื่องเนี่ยมัน มันมันหนักนะครับมันหนักจริงๆช่วงนี้เนาะ
ใช่ มันเป็นเรื่องที่มันอยู่ในหัวเรา แล้วอยู่ในใจเรานะ แล้วบางคนเขาไม่มีทางออก เขาก็มีวิธีที่จะจากโลกนี้ไปในวิธีที่แตกต่างกัน ซึ่งผมโฟกัสลงไปในวิธีการนะ เวลาดูข่าวพวกเนี้ยว่าแต่ละอย่างอ่ะมันมีการใช้วิธียังไงบ้าง แล้วผมก็จะสังเกตว่ามันมีเรื่องของทางเศรษฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือว่าถ้าสังเกตว่าถ้าเป็นคนจน เอางี้เราพูดกันตรงๆ ว่าถ้าเป็นคนที่รายได้น้อยจะมีวิธีอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นคนที่รายได้สูงจะมีวิธีอีกแบบหนึ่ง คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยผมสังเกตว่าก็จะใช้วิธีการที่จมโดดน้ำผูกคอ เป็นวิธีการที่ผมว่าทรมานกว่าคนที่มีสตางค์ เอางี้ดีกว่า คนมีสตางค์มีอาวุธปืนสามารถจบชีวิตได้
อือฮึ
ก็ไม่เคยยิงตัวเองเหมือนกัน แต่คิดเอาเองว่าทรมานน้อยกว่าการที่ต้องผูกคอตาย เพราะว่าผูกคอตายมันก็ไม่ได้ตายเฉียบพลันสำหรับผมนะ หรือว่าการจมน้ำหรือแบบคุณแม่ที่ลูกเป็นเนื้องอกในสมองตั้งแต่เกิด แล้วก็เลี้ยงกันมาจนถึงอายุ หกเจ็ด ขวบอะ แล้วสภาพเศรษฐกิจแย่มาก แล้วแกก็อุ้มลูกไป แล้วแกก็มัดกับตัวแก แล้วแกก็กระโดดน้ำไป ผมมองในมุมที่เป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์อะ ผมรู้สึกว่าคนยากจนอะมีการฆ่าตัวตายที่ทรมานกว่า
ใช่ใช่
คนที่มีอันจะกิน
นอน
อย่างเช่นบางคนขับรถไปใช้เตาถ่านลมควันตัวเองอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันมีกรรมวิธีที่แตกต่างกันไป แล้วก็ตามรายได้สำหรับผมนะ แต่อันนี้คือไม่ได้หมายความว่ามาพูดเนี่ยเพื่อแนะนำหรือชี้นำอะไรนะครับ แต่ผมมองในมุมของเศรษฐศาสตร์อะว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วอะรัฐเนี่ยควรจะมีอะไรรองรับหรือเปล่า ผมก็นึกไม่ออกนะ แต่คิดว่าการุณยฆาตมันควรจะมีประเด็นนี้เริ่มพูดขึ้นมา แล้วก็เริ่มไต่ระดับสำหรับประเทศไทยนะ ให้มันกลายเป็นรัฐสวัสดิการหรือเป็นสวัสดิการหนึ่งหรือเปล่าที่คนสามารถจะพูดกันได้ แล้วก็เริ่มตั้งต้นกันได้สำหรับคนที่มีเงื่อนไขในชีวิตที่มันไปต่อไม่ได้จริงๆอ่ะ จะได้ไม่ต้องทรมานหรือเจ็บปวด
อืม สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมันหลายมิติมากเลยอ่ะคือก็แน่นอนก็อย่างที่เราคุยกันเราก็คงคุยกันในลักษณะที่ว่าเออการุณยฆาตควรจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับคนในสังคมได้นะแต่อีกอีกมุมหนึ่งก็คือเราติดตามข่าวสารอะไรมาเราก็สะเทือนใจในหลายๆเรื่องใช่ไหมครับเราเห็นคนจบชีวิตตัวเองด้วยการโดดสะพานอยู่ในรถแล้วก็รมควันตัวเองหรือว่าบางคนก็ใช้อาวุธปืนหรือว่าบางคนก็ผูกคอตายคือแบบฟังแต่ละอย่างเราก็สะเทือนใจแหละเราก็สะเทือนใจมากๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมเราว่าแม้กระทั่งก่อนที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองสิ่งสุดท้ายที่เขาจะต้องเจอคือความทรมานแม้จะจบชีวิตตัวเองด้วยปืนมันก็ผมมั่นใจว่าวินาทีสุดท้ายมันก็มันก็เจ็บมากอ่ะมันก็ต้องทรมานมากๆจะด้วยวิธีไหนก็ตามผมก็รู้สึกว่ามันมันก็เป็นวิธีการที่
แย่ทั้งนั้นหมายถึงว่าเจ็บปวด
ที่ที่เจ็บปวดทั้งนั้นแหละเออมันเจ็บปวดทั้งนั้นคือคิดดูดิมันมันมันต้องเป็นวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะจากไปอะผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่จดจำมันคือความเจ็บปวดมากกว่าซึ่งผมรู้สึกว่าอันนั้นมันยิ่งเป็นเรื่องที่สะเทือนใจแล้วก็เป็น
อืมไม่ใช่
โศกนาฏกรรมมากนะที่คนคนหนึ่งที่อยากจะจบทุกสิ่งทุกอย่างจบความเจ็บปวดแต่ต้องจบด้วยความเจ็บปวดอ่ะเออผมรู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ที่น่าเศร้ามากแล้วในด้านหนึ่งแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าคือจริงๆประเด็นเรื่องนี้มันควรจะเป็นสิ่งที่ได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการเห็นถึงความสำคัญในหลากหลายมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางเศรษฐกิจอย่างอย่างเราเราก็ต้องยอมรับว่าในประเทศเราความเหลื่อมล้ำมันก็สูงมากสูงจนแบบจนน่าตกใจเราก็เป็นประเทศที่ติดอันดับโลกในเรื่องของความเหลื่อมล้ำผมไม่แน่ใจว่าปีนี้เรายังอยู่อันดับหนึ่งอยู่หรือเปล่านะแต่ว่ามันก็เคยมีปีปีก่อนๆที่เราเคยขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งหรืออันดับต้นๆของโลกอ่ะซึ่งคิดดูสิครับว่าคือตัวเลขนั้นมันไม่ใช่แค่สถิตินะมันเป็นความเป็นจริงอ่ะมีคนไม่สามารถเข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีได้ไม่สามารถมีโอกาสมีทางเลือกในชีวิตของตัวเองได้เหมือนกับคนที่ที่มีเงินแม้กระทั่งพวกเราที่อาจจะเป็นคนชนชั้นกลางทุกวันนี้เนี่ยเราเราเรายังกังวลเลยว่าเราจะมีกินมีใช้หรือเปล่าว่าเราจะอยู่รอดได้หรือเปล่าเพราะเศรษฐกิจมันแย่มากเราก็อยู่ในสังคมที่ที่รัฐบาลไม่ได้เหลียวแลสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่ได้แคร์ว่าคนจะมีกินมีใช้หรือเปล่าซึ่งมันเป็นเรื่องที่ที่น่าเศร้าและอำมหิตมากและใน
อืม อืม ใช่ อืม
step ต่อไปก็คือแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องของสุขภาพจิตการให้ความช่วยเหลือกับคนที่เขาได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจมีโรคซึมเศร้าที่มันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นตลอดเวลาซึ่งอย่าโทษโซเชียลมีเดียอะไรเท่านั้นนะครับหรือว่าอย่าโทษเรื่องของแบบบอกว่าเป็นปัญหาในครอบครัวหรืออะไรต่างๆคือมันมันเป็นสิ่งที่มันมีผลกระทบมาจากสังคมโดยรวมแล้วไอ้เรื่องสภาพเศรษฐกิจเนี่ย
คนมันสิ้นหวังอะนะ อืม
ผมว่าผมว่ามันมันมีส่วนเกี่ยวข้องมากๆเลยจริงๆแหละที่แบบว่าคือคนเรามันบางทีมันไม่สามารถจะมีทางเลือกในชีวิตได้อะพอมันไม่มีทางเลือกในชีวิตได้มันก็อยากจะเลือกที่จะแบบก็พอดีกว่าซึ่งมันน่าเศร้านะที่คนคนเราคนนึงเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้วแบบว่าจะต้องมาเผชิญกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต้องจบชีวิตตัวเองด้วยความเจ็บปวดอะมันแบบเพราะฉะนั้นคือคือการุณยฆาตไอ้สิ่งที่เราคุยกันวันนี้มันก็เป็นอย่างนึงแหละที่ที่เราก็ควรจะมาพูดคุยกันอย่างจริงจังเนาะแต่ว่าอีกอีกมุมนึงที่ที่อยากจะชวนคุณผู้ชมช่วยกันแสดงความคิดเห็นด้วยก็คือว่าคุณผู้ชมคิดว่าสังคมเรามันควรจะเป็นยังไงอะที่จะทำให้คนมีความสุขกับการใช้ชีวิตได้มากขึ้นเนี่ยแล้วนอกจากมันจะเป็นสิ่งที่แต่ละบุคคลจะต้องพยายามค้นหาให้เจอหรือพยายามทำให้ได้แล้วเนี่ยสังคมโดยรวมแล้วก็รัฐถืออำนาจอธิปไตยแล้วก็ถืองบประมาณและเงินภาษีต่างๆและให้คำมั่นสัญญาว่าจะมาดูแลประชาชนน่ะพวกเขาต้องทำอะไรบ้างให้กับสังคมหรือว่าต้องทำอะไรให้กับคนในสังคมให้ให้เขามีคุณภาพชีวิตและคุณภาพจิตใจที่มันโอเคบ้างอะ
เออ เมื่อวานผมอ่าน เอ่อ สเตตัส เฟซบุ๊กของคุณโตมรนะเขาเล่าว่าเพื่อนเขาสอนวิชาความสุขเว้ย
ครับ อ๋อครับผม
ในมหาลัยนะ ก็น่าสนใจนะอันเนี้ย มีสอนให้คนมีแนวคิด มีมุมมองที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขมากยิ่งขึ้นอย่างไร อะไรอย่างเงี้ย ก็
อืมๆ
ผมว่าเขาเปิด Public นะ ก็ไงก็ลองอ่านดูก็ได้น่าสนใจ
ครับ
แล้วก็มีอีกมหาลัยหนึ่งก็เปิดเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าเพื่อนคนนี้ก็บอกว่าเด็กในรุ่นเนี้ยก็มีความสุขกันน้อยลงจริงๆ ซึ่งพอฟังปุ๊บเรารู้สึกว่า เออ ตอนรุ่นเราเราไม่ได้รู้สึกอะไรถึงเรื่องความสุขหรือความไม่สุขเลยนะ คือก็มีชีวิตอยู่ไปได้แบบปกติ มันอาจจะไม่ได้มีสื่อมากมายเหมือนแบบสมัยนี้ที่ทำให้เรารู้สึกเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอด หรือแบบการดูโซเชียลมีเดียที่เขาบอกว่าจะทำให้ความสุขของคนลดลง เพราะว่าเกิดไปเปรียบเทียบกับคนที่มักจะโพสต์เรื่องที่มันดีๆ แล้วทำไมชีวิตเรามันไม่ดีเลยวะ ซึ่งจริงๆคนที่โพสต์แต่เรื่องดีๆออกมานั้นน่ะ ชีวิตอาจจะไม่ได้ดีจริงๆก็ได้ อาจจะคือเป็นการระบายออกเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นกับการโพสต์สิ่งดีๆของตัวเอง หรือว่าเป็นวิธีหนึ่งในการที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเองดูดีอะไรเงี้ยมันมีหลากหลาย แต่ว่าคนเราคนอื่นๆไปดูกลับรู้สึกว่าโอ้ชีวิตเรามันแย่จัง ชีวิตคนอื่นดีหมด ก็เลยกลายเป็นว่ามีความสุขน้อยลง วิชานี้ก็เลยสอนให้คนแบบพยายามมีมุมมองที่ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ย ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องดีมากเลยอ่ะ อันนี้ที่ผม
อืม
เจอเมื่อวานนะรู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยว่ะ ดีจังเลยชอบชอบวิ-, วิ-วิธีแบบนี้อะไรเงี้ย ก็อยากไปเรียนเหมือนกันนะ ว่ามันเป็นยังไงวะ เพราะว่า
อืม
ก็เป็นคนหนึ่งที่มักจะขบคิดเรื่องชีวิตเยอะอะไรเงี้ย คือที่มาเลือกมาพูดเรื่องนี้วันนี้เพราะว่าสิ่งที่ผมกลัวมาก่อนหน้านี้แม่งเสือกเป็นจริงแล้วจากข่าวข่าวหนึ่งก็คือว่าข่าวที่ผู้ชายคนหนึ่งที่ตอนแรกคิดว่าทำปืนลั่นที่สนามยิงปืนแล้วสุดท้ายเป็นตั้งใจเข้าไปอ่ะเข้าไปเพื่อจะเช่าปืนแล้วยิงตัวเอง เรื่องนี้ผมกลัวมากที่สุดเลย เพราะว่าตอนแรกที่ผมคิดก็คือว่าเออมีแต่คนที่มีเงินที่ซื้อปืนเท่านั้นแหละที่จะสามารถจบชีวิตตัวเองได้ในบ้านตัวเองอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องมีตังค์ซื้อปืนมีใบอนุญาตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณจะต้องซื้อได้ถ้าไม่ใช่ปืนเถื่อนนะ แต่ว่าพอเป็นลักษณะเนี้ยนั่นแปลว่าคุณเข้าไปในสนามยิงปืนแล้วคุณสามารถเช่าปืนและกลายเป็นว่าต่อไปเนี้ยเรื่อง security ในสนามยิงปืนต้องเข้มงวดมากขึ้นเลยอ่ะ คือแทบจะคลาดสายตาจากคนที่จะเรียกว่าอะไรอ่ะ หน้าใหม่เข้ามาสนามยิงปืนแล้วยิงปืนเป็นหรือไม่เป็นเรื่องนึง แล้วก็พอยิงปืนเป็นแล้วเขาจะมาจบชีวิตหรือเปล่า กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสนามยิงปืนต้องเข้มงวดมากขึ้นอีก แล้วก็คนที่เข้าไปยิงปืนในสนามยิงปืนก็ต้องระแวดระวังตัวเองอีก เพราะว่าวิถีกระสุนอะไรอย่างนี้ถูกไหมสมมติไปยืนอยู่ข้างๆเขาแล้วสมมติกระสุนปืนทะลุหรือกระสุนปืนลั่นพลาดมาทางเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นเรื่องกันไปใหญ่อีกอะไรเงี้ยผมก็เลยยิ่งมองว่าถ้ารัฐบาลหรือสังคมมีทางออกให้กับคนที่ตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเองอย่างมีเหตุผลนะครับไม่ได้หมายความว่าใครจะเดินเข้าไปแล้วก็จบชีวิตตัวเองได้เพราะว่าการที่คนคนนึงเกิดมาบนโลกนี้แล้วก็ศึกษาหาความรู้แล้วก็กลายเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่าต่อสังคมเนี่ยมันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ใช่คุณจะเดินเข้าไปแล้วจบชีวิตได้เลยแบบปัจจุบันทันด่วนปุ๊บฉันจะไปแล้วไปเลยไม่ใช่นะครับแต่แค่แบบรัฐควรจะเข้ามาพูดเรื่องนี้อ่ะแล้วก็สังคมควรจะมาพูดเรื่องนี้อ่ะไม่งั้นน่ะมันจะมีผลกระทบหลายด้านอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่มาเยียวยาจิตใจของคนเหล่านี้เนี่ยและเขาตัดสินใจไปจบชีวิตตัวเองอ่ะทรัพยากรมนุษย์ของเราอ่ะที่สังคมเราฟูมฟักสร้างมามันจะเสียไปโดยไม่มีการกลั่นกรองหรือว่าคัดกรองก่อนที่เขาจะจากไปนึกออกไหมบางทีมันปรับกันได้มันมัน มันคุยกันได้อะ แต่ว่าพอรัฐไม่เปิดเรื่องนี้เหมือนเป็นคลินิกเกี่ยวกับเรื่องการุณยฆาต
อืม
คลินิกเกี่ยวกับสำหรับยินดีต้อนรับคนที่อยากตายทุกคน ทำให้มันเป็นเรื่องเปิดขึ้นมา ไม่ใช่แบบว่าเป็นคลินิกจิตเวชอย่างเงี้ย หรือว่าที่คนไทยก็ไม่ยอมรับ พอบอกว่าไปคลินิกจิตเวช ไปคลินิกโรคจิตอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม คนก็จะแบบ เอ้ย บ้าหรือเปล่า เป็นคนบ้าทำไมไม่เข้าวัดวะ เชี่ย เข้าวัดสวดมนต์แม่งคนละเรื่องกันเลยนะเว้ย อาการซึมเศร้าหรือการความเครียดทางจิตใจเป็นเรื่องเคมีในสมอง เป็นเรื่องอะไร มันจะมองเหมารวมว่า เฮ้ย เป็นบ้า เป็นบ้าหรือไงอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่ทั้งหมด ผมคิดว่ามันควรจะมีการเปิดกว้างตรงนี้ แล้วแบบว่าคลินิกสำหรับคนที่อยากฆ่าตัวตายเข้ามารับการปรึกษาฟรี มันควรจะมีการกลั่นกรองก่อนเบรกเขาก่อนน่ะ ไม่งั้นคุณก็จะเสียทรัพยากรมนุษย์ไป ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนในข่าวที่เราได้พบได้เห็นน่ะ เขาย่อมมีคุณค่าในสังคมในทางใดทางหนึ่งแน่นอนน่ะ แต่กลับต้องมาจบชีวิตด้วยความเจ็บปวดอย่างเงี้ย ด้วยสภาพสังคม สภาพเศรษฐกิจกดดันความคิดต่างๆในจิตใจที่ไม่สามารถจะพูดกับใครได้ จะแสดงออกกับใครได้ จะระบายกับใครได้ ใครที่พร้อมจะฟัง พร้อมจะเข้าใจ เด็กบางคนผมเคยไปพูดเรื่องซึมเศร้าที่จุฬา บางคนก็แบบ โอ้โห อยู่กับครอบครัวที่เข้มงวดมาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่สามารถพูดเรื่องนี้กับใครได้เลย อะไรอย่างเงี้ย พอเข้า เข้ามาปรึกษาผมเงี้ย เขาร้องไห้เลยอ่ะ เรารู้เลยว่าถ้าลงจากเวทีเนี่ย เด็กคนไหนเป็นบ้างอ่ะ ซึมเศร้านะตรงเนี้ย แล้วคนไหนที่เขาจะเข้ามาคุยกับเราอ่ะ เรียกว่ารู้เลยพอมองจากข้างบนลงมา เพราะว่าคนที่เริ่มเป็นซึมเศร้านะบางทีดูอาการเนี่ยไม่ยากนะครับ สำหรับผมนะ หนึ่ง ตาปลอยๆก่อน สอง ตาไม่ค่อยโฟกัส เหมือนมองไปในความว่างเปล่า ใจอาจจะแบบไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนิดนึงอ่ะ ตาจะฉ่ำๆนิดนึง สำหรับผมนะ ผมจะมองคนอย่างนี้ก่อน
อืม
แล้วก็ถ้าได้คุยก็จะเริ่มค่อยๆได้รู้สึกแล้วว่า เอ้ย เขาเป็นยังไง ในความ ในความคิด แล้วส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยพลาด ถ้าใครแบบเจอพวกเพื่อนที่เก็บตัวไม่ค่อยพูด
อืม
ไม่ค่อยจา ไม่ค่อยคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองคุยกับเขาดู <chuckles> เผื่อจะช่วยเขาได้
อืม
แล้วส่วนใหญ่ก็มัก มักจะเป็นอย่างนี้กัน แต่นี่คือเป็นอีกฟากฝั่งหนึ่งนะ แต่ถ้าในกลุ่มที่เป็น มานิแอค ก็จะเป็นอีกแบบนึงไปอีกอะไรอย่างเงี้ย หรือคนที่นอนไม่หลับเลยแบบนอนไม่หลับ ไม่หลับ ไม่หลับ ตาก็จะคล้ำไปเยอะๆเลยอะไรเงี้ย ก็ ก็มี เพราะผมก็เข้าๆออกแผนก <chuckles> จิตเวชหรือเอ่อคลินิกจิตเวชอะไรเงี้ย
ก็เราเราก็เหมือนกันนะครับอืม
ก็พอจะเห็นได้พบเจอคนบ้างที่มีหลากหลายอาการ และคิดว่าการเข้าออกคลินิกทางจิตเวชเนี่ยน่าจะทำให้เป็นเรื่องที่
เรื่องปกติเนาะ
สังคมพูดกันได้ปกติอ่ะเออ
อืม
ไม่ควรจะเป็นเรื่องแปลกอะไรอย่างเงี้ย แต่หลักๆเลยผมว่าสังคมไทยอ่ะน่าจะเปิดพื้นที่สำหรับเรื่องการุณยฆาตให้มากขึ้น
อืม
ผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องนึงเลยที่ในอนาคตทุกคนจำเป็นต้องใช้อะ แม้กระทั่งคนที่ควบคุมกฎหมายเองก็ตาม วันหนึ่งคุณป่วยไข้จนถึงจุดที่คุณไม่อยากอยู่แล้วอะ คุณคิดถึงตัวเองด้วยนะ อย่างพ่อผมอย่างเงี้ย คือเป็นมะเร็ง เขาทรมานจนถึงที่สุดอะ แต่เขาก็ไม่สามารถจะแบบว่ากดปุ่มให้เขาดับไปได้ เขาก็ต้องนอนทรมานอยู่เป็นหลายเดือนจนกว่าจะตายลง แล้วเขาบางคนเขาก็ไม่ได้อยากรบกวนครอบครัวเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหม เพราะรู้ว่ายังไงตายอยู่แล้ว เขาก็อยากจะทำให้คนที่อยู่ข้างหลังได้สบายมากที่สุด เขาไม่อยากเป็นภาระมากที่สุด แต่เขากลับเลือกไม่ได้ ตรงนี้ผมว่ามันควรจะมีการทำกันอย่างจริงจังอะ เรื่องวันนี้อาจจะเครียดหน่อยนะ แต่เป็นเรื่องที่ผมว่ามันมาพร้อมกับ
อืม แต่เราต้องเรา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 ต้องหยิบยกเรื่องพวกนี้ขึ้นมาพูดครับเพราะว่ามันมันกลายเป็นเรื่องที่มันใหญ่ขึ้นทุกทีใหญ่ขึ้นทุกทีแล้วก็มันเริ่มขยายวงกว้างมากขึ้นทุกทีแล้วโดยเฉพาะอย่างที่บอกแหละในในสังคมที่รัฐก็ไม่ทำหน้าที่ในการบริการและดูแลประชาชนน่ะมันยิ่งมันยิ่งทำให้ประชาชนต้องหาทางเลือกด้วยตัวเองคือแบบว่ารัฐไม่ได้ดูแลเราในทางที่ดีพอในเรื่องสวัสดิการในเรื่องความมั่นคงในชีวิตอะไรสักเท่าไหร่เลยประชาชนก็ต้องไปขวนขวายซื้อประกงซื้อประกันอะไรต่างๆให้ตัวเองมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือต้องไปขวนขวายหาอย่างอื่นถ้าเกิดว่าอยากจะได้อะไรที่มันดีกว่าก็ต้องไปสั่งจองเอาเองอยากจะได้วัคซีนที่มันดีกว่าก็ต้องจองเอาเองก็ยังต้องโดนมาทับซ้ำด้วยการปาดหน้าอะไรต่างๆคือแบบคิดดูดิมันเป็นมันเป็นรัฐที่โหดเหี้ยมอ่ะใช้คำนี้แล้วกันเราอยู่ในรัฐเผด็จการที่มันโหดเหี้ยมมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วก็คือแบบหน้าเนื้อใจเสือ
โควิด อืม ประชา ประชาชนอยู่สุดท้ายอะ
ใช่ประชาชนอยู่สุดท้ายอย่างแท้จริงแล้วก็อันนี้คือประชาชนที่พยายามจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองก็ยังโดนกระทำซ้ำลงไปอีกอะไรแบบนี้มันก็มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอะไรเงี้ยคือแบบไม่อยากเชื่อเลยนะว่าว่าในปีหลังปีสองพันมาเราเรายังต้องมาเจออะไรแบบนี้กันในโลกมนุษย์ของเราอ่ะวิวัฒนาการผ่านมาเป็นล้านปีแล้วก็ระบบสังคมของเราที่แบบมีความเป็นอารยะเพิ่มเติมมากขึ้นก็มีมาเป็นร้อยปีแล้วแล้วก็ค่อยๆพัฒนาพัฒนามากยิ่งขึ้นแต่เราก็ยังคงอยู่ในสังคมที่มีความโหดเหี้ยมกับเพื่อนร่วมสังคมกันได้ขนาดนี้แล้วแล้วเราก็เห็นมากขึ้นเรื่อยๆแบบอย่างเราเห็นในเมียนมาเราเห็นในกัมพูชาเราเห็นในอะไรต่างๆคือตรงพื้นที่แถวนี้คือเป็นแบบพื้นที่ที่ผมก็สยองมากแล้วก็ตกใจมากว่าผู้นำจะสามารถมีความโหดเหี้ยมกับคนเป็นล้านล้านคนน่ะที่อยู่ในประเทศตัวเองได้ขนาดนี้เลยเหรอแม้กระทั่งการเลือกจะหาทางออกของคนที่หมดหวังอยากจะจบความเจ็บปวดของตัวเองแล้วก็ยังไม่มีทางเลือกเลยก็ยังต้องจบชีวิตตัวเองด้วยความเจ็บปวดและความทรมานผมไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าความโหดเหี้ยมในจิตใจมนุษย์เรานี่มันคือความเมตตาที่จะให้คนอื่นเขาแบบว่าไปแบบสบายๆมันยังไม่มีอ่ะคือแบบเรื่องแบบนี้ยังยังจะไม่หยิบยกขึ้นมาด้วยข้ออ้างทางศีลธรรมอ่ะซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบมันน่าสะเทือนใจอ่ะ
ถ้าจะให้โน้มน้าวคนที่ควบคุมกฎหมายนะ ผมก็อยากจะพูดสั้น ๆ นะว่า แล้วคุณจะรู้ว่าการุณยฆาตอะมันจำเป็นกับคุณในวันหนึ่งแน่นอน เพราะคุณก็ต้องตายเหมือนกัน
อืม
แล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้องใช้มัน ถ้าคุณไม่รีบพูด ไม่รีบ set up ไม่รีบเตรียมการไว้ วันหนึ่งที่คุณหมดหนทาง สิ้นหวังทางด้านสุขภาพ ชีวิต ความเป็นอยู่ ความเจ็บป่วยไข้ของคุณน่ะ แล้วคุณจะมาโหยหาการุณยฆาต คุณเชื่อผมไหม
อืม
แล้วคุณจะมาโหยหามัน เพราะฉะนั้นสังคมไทยควรจะรีบพูดเรื่องนี้ แล้วก็ทำเรื่องนี้ให้เป็นวาระ แล้วก็เซตขึ้นมาให้เป็นระบบ ไม่อย่างงั้นน่ะ มันจะเกิดผลกระทบอีกมากมาย แล้วก็ตัวคุณเองด้วยแหละที่ต้องใช้มันน่ะ คนใหญ่คนโตทั้งหลายอะ
คือ เราต้องไม่ลืมนะครับว่าคนเราทุกคนเนี่ยมันต้องมีคนที่เรารักอยู่แล้วแหละอันดับแรกก็คือโอเคอาจจะเป็นคนรอบข้างคุณอาจจะเห็นพ่อแม่ของคุณที่เขาเจ็บปวดหรืออะไรแบบนี้คุณก็อยากจะให้เขาไม่เจ็บปวดคุณอาจจะมีคนที่คุณรักที่เป็นสามีเป็นภรรยาหรือลูกของคุณที่คุณไม่อยากเห็นเขาเจ็บปวดและที่สำคัญที่สุดมันก็ต้องมีคนที่รักตัวเองอ่ะที่พอถึงวันที่ตัวเองเจ็บปวดหนักๆอ่ะก็ไม่อยากจะเจ็บปวดแล้วเพราะฉะนั้นคืออย่างไรก็ตามมันก็ต้องมีคนที่ที่ไม่รักตัวเองก็ต้องรักคนอื่นที่ก็ไม่อยากเห็นคนที่ตัวเองรักเนี่ยต้องเจ็บปวดต้องทรมานเพราะฉะนั้นก็คือต้องเรื่องเรื่องนี้คุณต้องคิดดีๆนะครับเราต้องจินตนาการให้เป็นผมไม่รู้ว่ามันมันเป็นผลกระทบมาจากระบบการศึกษาไทยหรือเปล่าที่ทำให้ให้คนเราอาจจะ
อืม
lack หรือว่าขาดเรื่องของการจินตนาการมากยิ่งขึ้นแต่คือแบบเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกครับคือคุณต้องจินตนาการว่าเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นกับคุณและคนที่คุณรักได้ด้วยเหมือนกันมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้นกับคุณ มันต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ